สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณไอรีน มิเชล ได้มีการโพสต์ข้อความและรูปภาพลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สรุปงานนี้ไม่มี วิศวะเซ็นรับรอง ถ้าวิศวะออกแบบจะต้องทำฐาน footing ถึงสี่ฐาน นี่ทำฐาน footing ฐานเดียว แล้วค่อยมาทำฐานประคอง รับน้ำหนัก ต่อตรงมุม แล้วเทปูนถึงสองรอบ รอบแรก สามคิว หนัก เจ็ดจุดสอง ตัน รอบสอง ห้าคิว สิบห้า ตัน รวมประมาณ ยี่สิบสอง ตัน ไม่รวมปูนปั้น ตอนนี้ก็รอเทศบาลว่าจะ action แบบนั้น ถ้ามีผู้แจ้งไปแล้ว หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า จำเลยเป็นสารพัดช่าง มันว่ามันเก่งทุกอย่าง ดูทรงแล้ว จิตจะรอดกี่ฝนนอ ประเภททำเป็นทุกอย่าง แต่เอาดีไม่ได้สักอย่างเปล่า ก็ยูทูบเบอร์มันหลุดปากเม้ามอยกับ เอฟ ซี เมื่อวาน ว่าไม่มีวิศวะ save เงิน ทำกันเอง ควบคุมโดย ไอ้พวย ผู้เป็นได้ทุกอย่าง อยากรู้จังว่า อนาคต พอทุกอย่างโจ่งแจ้ง รูปปั้นจะกลายเป็นที่เด็กเล่น หรือปล่อยตามยถา ทิ้งแบบนั้น ประดับไร่นา ประดับสวน ฮ่าฮ่าฮ่า โห ถมดินขึ้นสูง พวกมันก็ไม่จำเนาะ สี่ก่อ ก็ดินสุดหาย ช่วยกันหยุดขบวนการ มิจฉาชีพลวงโลก ด้วยการไปร้องเรียนกัน อยากรู้ว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะทำงานกันไหม ทำไปตามไอ้จำเลย สักวันมันจะล้มทับใครสักคน รอดูวันที่มันพังพินาศ ระดับผู้ต้องหาทำได้ทุกอย่าง ตั้งพิธีปลุกเสกเอง ยันคุมก่อสร้างเอง ไม่ต้องจ้างใคร เรามาต่อกันที่ทางด้านชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี สอง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สวัสดีครับ ช่วงนี้คอนเทนต์จะหนักไปทางรณรงค์ไม่ให้คนโอนเงินไปช่วยประกอบร่างผีงูหรืองูผีตามที่เฮียเดแกเรียกนะครับ เฮียเดเป็นลูกศิษย์พระพลและเป็นคนที่มีความรู้ด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยและน่าจะรู้เกี่ยวกับพิธีกรรมทางไสยศาสตร์เท่าที่ผมเห็นเฮียแกพูดเรื่องบูชายัญ ศาสตร์พวกนี้ผมไม่มีความรู้นะครับดังนั้นหากเราจะพูดถึงเรื่องพวกนี้เราต้องอ้างอิงผู้รู้ผมจึงขออ้างอิงข้อมูลจากช่องเฮียเดนินนาคาผมสะดุดหูกับประโยคที่เฮียพูดว่า หนึ่ง ปู่ปาริจิตไม่ได้ไปจำปาดงด้วยเหตุผลคือการย้ายทำไม่ถูกตามพิธีกรรมนั่นแสดงว่าปูนปั้นที่จำปาดงไม่ศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือไม่ สอง เฮียแกว่าตอนสร้างปูนปั้นปาริจิตทั้งสองคนยังไม่ได้เป็นจำเลยแต่รอบนี้ที่จะสร้างประกอบร่างเป็นจำเลยแล้วคือแม้ว่าศาลจะยังไม่ตัดสินแต่คนเป็นจำเลยควรพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองก่อนเมื่องูผีตัวนี้จำเลยที่หนึ่งและที่สองเป็นคนนำพาสร้างคนที่จะสร้างทำบุญร่วมสร้างก็อาจจะบาปไปด้วย สาม การสร้างงูผีตัวนี้มีความแตกต่างจากสร้างปาริจิตเพราะตอนนั้นมีพิธีใหญ่โตมีพระมีฤาษีซึ่งหลายคนนับวันในเรื่องการสร้างพญานาคมาทำพิธีให้แต่ผีงูตัวนี้ทำกันเองหมดไม่มีเลิกไม่มีชัยอย่างงูผีตัวเล็กนั่นลูกแก้วใส่ตาใส่หัวใจยูทูบเบอร์ที่อวยจนเอียงเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อมาใส่กันเองแถมน่ากลัวตรงนี้งูผีตัวเล็กอยู่บนฐานสีแดงเลือดอีกเฮียเดแกเรียกงูผีว่าอยู่ในสายทานเลือด สี่ ผมจำคำพูดพระพลได้ว่า ให้เอาหางมาก่อน แต่จำเลยทำผิด คำแนะนำทั้งหมด พระบอกว่ากลุ่มนี้จะแตกกัน ขัดแย้งกันอย่างหนัก และเมื่อเร็วๆนี้เอง พระพลพูดว่า ปู่ปาริจิตจบแล้ว ผมลองมาไล่เลียงดู ไม่อยากเชื่อ แต่อดคิดไม่ได้จริงๆ ช่องหนูนากับเคซี โดนจำเลย ยิงเชือด มุนี โดนรายงานช่อง ตัดทางทำมาหากิน ลาเต้ ฟาดกับเจ้าปู่ชาแนล จำเลย ชาย ฟาดเฮียเด จนหักกัน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี แชร์ยูทูบเบอร์ แก๊งพยาธิปากขอ หมูตลาดล่าง ฟาดมุนี ฟาดเฮียเด เป็นต้น ขอยืมคำนี้มาใช้หน่อยนะครับ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ แต่ที่ผมกลัวคือ กลัวว่าจะไม่แค่ทะเลาะกัน หรือแตกหักกันนะครับ หยุดโอน เท่ากับหยุดบาป ถ้าไม่อยากบาป อย่าโอนครับ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ไม่เคยโอนไปเลย แม้แต่ช่องยูทูบเบอร์ก็ไม่ดู เพราะเราดูออกตั้งแต่แรกเลยว่า สตอบีบน้ำตา คงถึงเวลาประตูนรกเปิด รับไอ้พวย อีตน แล้วนะคะ มีเงินมากมาย ไม่รู้จักพอ หน้าหนาหน้าด้าน สุดๆ มันต้องได้รับกรรมอย่างสาสมแน่นอนค่ะ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ